To be number one, to be number one, to be number one, to be number one. จะเดินไปจุดนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคน
บอกได้เลยว่าทั้งสวยทั้งเก่งครับ TO BE NUMBER ONE บ้านคลองครูนอกของเรา ชัว
หนึ่งความภาคภูมิใจของเราค่ะสำหรับเด็กชายแทนคุณกะบางตน ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดป้อมวิเชียรโชติการาม นักกีฬาเทควันโดดีกรีแชมป์เทควันโดในการแข่งขันเทควันโดแชมเปี้ยนชิพ 2023-2024 อัสสัมชัญธนบุรี 2 ปีซ้อนค่ะ
โอ้โห ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว ความสามารถของเยาวชน TO BE NUMBER ONE บ้านคลองครูนอกครับ ชัว
คนสู้นั้นจะไปได้ถึงจุดหมาย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ชีวิต
นะฮะเป็นความสามารถนะที่ต้องใจรักด้วยนะและต้องมีเวลาว่างใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะ โอ้โห เตะจริงเจ็บจริงนะตอนนี้
แต่จริงเจ็บจริงค่ะ ซ้อมกับน้องสักยกไหมคะ
<laughs> ต้องฝากคณะกรรมการนะครับผมตัดสินคะแนนกันเองนะสำหรับน้องสองคนนี้
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อดูหน้าตาจริงจังทั้งสองคนนะ ยังไงแล้ว ดังหน่อยแล้ว
อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเราค่ะน้องเนเน่เด็กหญิงอภิญญาวดีบนไซ ศึกษาอยู่ชั้นป.6 ค่ะโรงเรียนสารสาสน์วิเทศบางบอนดีกรีแชมป์การประกวด Cover Dance The Power of Dancing ปี 2023 และ 2024 รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันประเมินทักษะยิมนาสติกครั้งที่ 3 ช่วงอายุ 10 ปีขึ้นไปจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจันทบุรี
เราจะไปเรียนให้รู้ค้นให้เจอให้ เข้าใจ ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องกา
อีกหนึ่งชมรม To be Number One ของจังหวัดสมุทรสาครที่น่าจับตามอง ก็คือชมรม To be Number One ชุมชนบ้านคลองครุนอก หมู่ 7 ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองสมุทรสาคร ที่ทำผลงานดีอย่างต่อเนื่อง ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วน จนชมรมนี้มีความเข้มแข็งในทุกภารกิจ เด็กนำผู้ใหญ่หนุนอย่างแท้จริง
Number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวง
จุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือว่ามาจากชุมชนของเราเนี่ยเป็นชุมชนที่ อยู่ในเป็นชุมชนเมืองนะคะแล้วก็ทางในส่วนของอำเภอ ของพัฒนาชุมชนหรือว่าสสจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการ มา พูดคุยว่าขออยากจะให้หมู่บ้านเราเนี่ยเป็นชุมชนเข้มแข็งให้ร่วมกันเป็นชมรม To be Number One ได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะก็พอเสร็จแล้วก็ได้คุยกันถึงประโยชน์ว่า ถ้าเกิดเป็นก็โอเคนะแบบหมายถึงว่าเด็กหลายๆคนหรือว่าหลายๆมันเด็กเนี่ยจะอยู่ในโรงเรียนส่วนหนึ่งเด็กที่ชุมชนเนี่ยก็จะอยู่ส่วนหนึ่งในสมัยก่อนเลยดั้งเดิมเลยเนี่ยเราจะเริ่มต้นแค่15คน เด็กแกนนำที่เป็นกรรมการหรือว่าเด็กที่อยู่ในพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะพอในระยะจริงๆการทำงานเนี่ยพอถึงเวลาจริงๆเนี่ยเด็กกลุ่มที่เริ่มวัยที่โตขึ้นจาก10กว่าม.3 ม.4 ม.5 เนี่ยเขาก็จะไปสู่กระบวนการที่ต้องเรียนในมหาลัยหรือว่าในช่วงเวลาที่ไปอยู่มหาลัยแล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยมีเวลามาอันนี้เราก็เลยมาคิดว่าตอนที่เราจัดตั้งชมรมเนี่ยตอนแรกที่ยังไม่ได้มีการประกวดเนี่ยก็ดูถึงว่าสิ่งที่ทำแล้วได้กับเสียคืออะไรบ้างก็คือประโยชน์ของการทำ To Be เนี่ยค่ะ ก็คือมันเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเนี่ยได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์พอมันถึงวันหนึ่งที่จะต้องมีในเรื่องของการ เขาเรียกว่ากิจกรรมที่เราทำเนี่ยจริงๆอ่ะมันทำหลาย ร่วมกับหลายภาคส่วนพอเหมือนกับเราจับกิจกรรมแล้วเห็นว่าตรงเนี้ยเข้าสู่การประกวดได้ ก็เราก็ทางจังหวัดเนี่ยก็ส่งให้เราเนี่ยได้เข้าเริ่มผลักดันให้เราเข้าประกวดโดยมีชุมชนพี่เลี้ยงเป็นเกษตรพัฒนานะคะชุมชนเกษตรพัฒนาเนี่ยก็ให้เรา สอนแล้วก็ให้เราขับเคลื่อนในการที่จะเป็น To be ที่จะไปแข่งซึ่งปีแรกเนี่ยที่เราเริ่มต้นจริงแล้วเราแต่งจัดตั้งตั้งแต่ปี56นะคะแต่ว่าก็คือทำกิจกรรมเรื่อยมาโดยคลองคูนอกเนี่ยทำกิจกรรมเกี่ยวกับการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมอยู่แล้วกับทุกๆหน่วยงานเช่น ฝ่ายปกครองนะคะรพสต. แล้วก็ทางโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในส่วนของอบต.ด้วยอบต.ท่าทรายพอตอนแรกถามว่าปัญหามันเกิดจาก ถามว่าก็มีปัญหาในเรื่องของความเข้าใจว่าเอ๊ะมาทำไมมาทำอะไรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอตอนนี้เกิดความเข้มแข็งมากขึ้นแล้วเนี่ยทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าส่วนต่างๆทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนแล้วก็สถานประกอบการเนี่ยเห็นว่าตรงเนี้ยเขาทำจริงแล้วก็เห็นผลจริงเด็กหลายๆคนประสบปัญหาซึ่งยังมีมากกว่าที่เราได้แสดงไปหรือว่า ที่ว่า present ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวเด็กที่มาเนี่ยเท่าที่เราเห็นตอนแรกก็มีความท้อใจนะว่า ทำ To Be แล้ว บางทีหลายๆส่วนตอนแรกยังไม่เข้าใจอาจจะไม่ได้เข้ามาร่วมนะคะแต่พอหลังๆเนี่ยเราเริ่มรู้ว่าทำ To Be แล้วมันได้อะไรกับเด็กๆก็คือเด็กเด็กที่เราเห็นเนี่ยเด็กบางคนเนี่ยเขามีปัญหากับครอบครัวครอบครัวบางคนไม่ได้อบอุ่นแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในการที่ให้เขาเนี่ยมาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ให้เกิดประโยชน์กับชุมชนให้ตัวเองด้วยมีดูตัวเองมีคุณ
To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ เราจะใฝ่เรียนให้รู้ค้นให้เจอให้เข้าใจ อะไรที่ใช่เรา หากว่าเราเลือกแล้วก็มั่นใจไม่หวั่นไหว สิ่งหนึ่งที่
ค่ะ หนูซาร่านาเว่นหนาประธานชมรมค่ะ
หนูฟ้าฟ้ารักพ่อรองประธานค่ะ
หนูเพชรจ้าหน้าหมวยสวยเก๋เลยค่ะหนูการค่ะ
หนูหยกจิ้มยิ้มฝ่ายกิจกรรมค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราคือ New Generation ของชมรม To Be Number One ชุมชนบ้านคลองครุนอกดำเนินการขับเคลื่อนตามยุทธศาสตร์ของโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดใน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
เรามีอักษรย่อบวรบ้านวัดโรงเรียนเป็นสัญลักษณ์ของชมรม ซึ่งเป็นพื้นฐานให้พวกเราได้ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมีสติ เป็นภูมิคุ้มกันห่างไกลจากยาเสพติดจากรุ่นสู่รุ่น
จากรุ่นสู่รุ่น
ชมรมของเราก่อตั้งเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2556 โดยแกนนำเยาวชน 15 คน
15 คน มีคำสั่งจัดตั้งชมรมแต่งตั้งคณะกรรมการและที่ปรึกษา โดยศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอเมืองสมุทรสาคร ลงนามกันในอำเภอเมืองสมุทรสาคร
มีคณะผู้บริหารท้องถิ่นท้องที่ส่วนราชการ วัดโรงเรียนกองทุนแม่กองทุนหมู่บ้านสถานประกอบการ ผู้ใหญ่ใจดีทางภาครัฐและเอกชน ที่คอยให้การสนับสนุนด้านงบประมาณและการขับเคลื่อนกิจกรรมดีๆค่ะ
ยังไม่หมดนะเธอที่ตั้งชมรมนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านกำนันหรือผู้ช่วยจิ๋วทำให้ง่ายต่อการประสานงาน
ใจดีสุด
และมีข่าวดีมาบอกในอนาคตชมรมเราจะมีศูนย์การเรียนรู้แห่งใหม่จากแผนพัฒนาหมู่บ้านโดยอบตท่าทรายเพื่อใช้รองรับสมาชิกและเครือข่ายได้เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะ
เจ๋งอ่ะ
ชมรมเรามีการเปิดรับสมาชิกอย่าง
To be number one ฝันของพวกเรา ที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ To be number one ฝันของพวกเรา ที่พร้อมมีใจดวงเดียว
ค่ะจากที่ เราได้ทำกิจกรรมที่ผ่านมานะคะในปีหนึ่งเนี่ยเราจะมีกิจกรรมร่วมทั้งภาครัฐและก็เอกชน อย่างเช่น เราเลยได้รับการสนับสนุนจากอบต.ท่าทรายนำโดยท่านนายกเรืองฤทธิ์อุบลไซนะคะแล้วก็ท่านรองอำนาจกาลกุลท่านขวัญเมืองทองชิวนะคะแล้วก็คณะบริหารของอบต.ท่าทรายรวมถึงเจ้าหน้าที่ทีมงานวันนี้ที่เราเห็นภาพที่ออกมาดูแบบพลังเยอะมากแล้วก็สถานที่ต่างๆเราต้องใช้บุคลากรค่ะเราได้มีทีมบุคลากรจากอบต.ท่าทรายแล้วก็ทีมงานกองทุนหมู่บ้านกองทุนแม่นะคะแล้วก็พี่ๆอสม.จิตอาสาหลายๆส่วนเราจะมีกำนันผู้ใหญ่บ้านก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรทุกท่านนะคะในตำบลท่าทรายเนี่ยส่งเสริมให้การสนับสนุนคือเหมือนเป็นทีมเวิร์กที่เวลาเรามีกิจกรรมอะไรหรือว่าทำอะไรที่เกิดประโยชน์เนี่ยท่านก็จะเข้ามาร่วมท่านเห็นความสำคัญของกิจกรรม To be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะคะท่านก็สนับสนุนอย่างที่บอกว่าตอนช่วงแรกอาจจะไม่ได้เข้าใจ detail ว่างานเนี่ยออกมาแล้วจะต้องยังไงแต่พอทำไปแล้วเนี่ยเกิดพลังแล้วก็เกิดความประสบความสำเร็จตอนนี้เราได้ไปสู่ตั้งแต่ระดับดีเด่นได้ไปสู่ระดับเงินตอนนี้เป็นขึ้นเงินปี2อะค่ะขึ้นเงินปี2แล้วก็จะทำไปเรื่อยๆในช่วง4ปีที่แล้ว 4-5 ปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยของเราเนี่ยหยุดไปเนื่องจากสถานการณ์โควิดหนักมากทำให้เราเนี่ยไม่ได้มีไม่ได้การขับเคลื่อนก็ทางจังหวัดก็เอาตรงเนี้ยก็ส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนที่เราจะช่วยกันผลักดันให้ชุมชนนะคะตำบลอำเภอและจังหวัด ก้าวไปสู่ระดับประเทศพร้อมๆกันโดยมีการขยายเครือข่ายต่างๆจากที่เราประสบความสำเร็จแล้วเราก็จะใช้กลยุทธ์เชิญแชร์ช่วยเหลือเป็นกลยุทธ์ที่อาจจะดูเชยแต่เชิญให้ เครือข่ายในรุ่นสู่ของกระบวนการน้องๆเนี่ยน้องสมาชิกเองหรือก็ทานกรรมการต่างๆเนี่ยในรุ่นของเด็กน้องก็จะไปชวนเพื่อน เพื่อนน้องเห็นว่าเพื่อนมีความแบบโดดเด่นได้กล้าแสดงออกได้ทำอะไรหลายๆอย่างได้โอกาสหลายๆอย่างได้ไปค่ายได้ ไปแบบรู้จักเพื่อนได้ไปทำได้ไปแสดงอะไรต่างๆเนี่ยทำให้น้องแบบเกิดว่าเฮ้ยตัวเองฉันก็ทำได้เราก็ทำได้นะอะไรเงี้ยคือหนึ่งในโลโก้ To be number one เนี่ยจะเวลาใส่เสื้อแล้วเนี่ยหรือว่าใส่สัญลักษณ์ To be number one เนี่ยทำให้เขาแบบคิด มีการยั้งสติขึ้นมาว่าเขาเนี่ยจะต้องไม่ทำในสิ่งนี้นะเราจะบอกเขาเสมอว่า น้องๆที่หนูเนี่ยได้รับเกียรติในการที่หนูได้เป็นสมาชิกหรือเป็นประธานเป็นกรรมการของชมรม To be number one นะคะแบบว่าเวลาที่หนูจะทำอะไรคิดอะไรเนี่ยหนูจะต้องไต่ตองให้ดีว่าหนูเป็น To be number one ซึ่งโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะหนูจะทำอะไรเนี่ยหนูจะต้องคิดหน้าคิดหลังนะลูกหนูเป็นต้นแบบหนูเป็นแกนนำอันนี้คือสิ่งที่น้องๆค่ะก็คือเขาก็จะเป็นภาพของเขาแล้วว่าเขาจะต้องยังไงต่อไปอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดแต่เป็นส่วนหนึ่งที่น้องเนี่ยจะมีความคิดมากขึ้นมีหลายๆอย่างที่ให้น้องได้มาทำกิจกรรมทั้งไม่ใช่แค่เรื่องยาเสพติดค่ะไม่การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรหลายๆอย่างกิจกรรมรณรงค์กิจกรรมส่งเสริมอาชีพกิจกรรมใดๆก็ได้ที่ทำให้น้องมีเวลาว่างแล้วก็ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะการ ส่งเสริมอาชีพ
To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ เราจะใฝ่เรียนให้รู้ค้นให้
ภูมิใจที่ทุกคนให้ความสำคัญมากขึ้น ภูมิใจที่ทุกคนยอมรับและยินดีที่จะมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราแล้วก็ภูมิใจกับสิ่งที่น้องๆเนี่ยมีความตั้งใจอย่างแรงกล้า น้องทุกคนนะคะไม่มีเวลา คือทุกคนเวลาน้อยในกิจกรรมภารกิจของตัวเองทั้งด้านครอบครัวสังคมแล้วก็หน้าที่การงาน แต่ทุกคนเนี่ยสละเวลาที่จะมาร่วมกิจกรรม ไม่ว่าจะแค่ตรงนี้หรือกิจกรรมอื่นๆที่เรามีตลอดทั้งปีอย่างเงี้ยค่ะ ภูมิใจที่วันนี้ว่าคะแนนจะออกมาผลยังไงถือว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะในส่วนของจังหวัด อำเภอ หน่วยงานราชการต่างๆ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ท้องที่และท้องถิ่น แล้วก็ทุกส่วนทุกหน่วยงาน ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนประชาชนในพื้นที่ให้การยอมรับ และก็ ท่านตามที่เห็นนะคะภาพก็คือว่าวันนี้ทุกคนมาตั้งใจกันมาเนาะมาร่วมมาช่วยกัน
สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดี ไม่แพ้ใครใครจะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง
ในส่วนของผลงานนะคะ ตอนนี้การประกวดเนี่ยของเราได้เป็นขึ้นเป็น รักษามาตรฐานระดับเงินปี 2 เตรียมจะขึ้นปี 2 นะคะ ก็ ต้องไปลุ้นในรอบประเทศนี้ว่าถ้าเราคะแนนเราถึงเกณฑ์จากวันนี้สมทบของพื้นที่และไปเกณฑ์ของระดับประเทศถึงเกณฑ์เนี่ยเราก็จะเข้าสู่ปี 2 เต็มค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทางจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ที่สนับสนุนงบประมาณนะคะ ให้พวกเราชุมชน TO BE NUMBER ONE ชุมชนบ้านคลองขุนอก ได้มีการประกวดนะคะ แล้วก็ได้เข้าสู่ ได้มีพลังในการที่จะเข้าสู่การประกวด เช่นงบประมาณต่างๆนะคะ ขอบคุณทางท่านหัวหน้าอ้อนะคะ พัฒนาการอำเภอนะคะ แล้วก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าทรายนะคะ ท่านนายกเรืองฤทธิ์อุบลไซท่านขวัญเมือง ทองชิว ท่านรองนายกนะคะ แล้วก็ท่านรองอำนาจกาลกูล ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าทราย ท่านผอ.พิสิทธิ์ เป็นท่านผอ.กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมในการสนับสนุนงบสปสช.นะคะ ขอขอบคุณฝ่ายปกครองทุกๆท่านนำโดยกำนันวรชาติสายน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ขอบคุณท่านสารวัตรกำนัน สุภาพพ่วงเจริญ สารวัตรกำนันตำบลท่าทรายที่สนับสนุนเรื่องจอ LED หรือเครื่องเสียงต่างๆนะคะ แล้วก็ฝ่ายปกครองทุกๆท่าน แล้วก็ในส่วนของทางรพสต.นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือโรงเรียนอนุสรณ์สุภมาศนะคะ ท่านผอ.วรัตยาและท่านรองนพดลบุญนันท์นะคะ รวมถึงคณะครูทุกๆท่าน รวมถึง ต้องขอกราบขอบพระคุณ วัดทองธรรมิการามนะคะนำโดยท่าน พระมหาบุญล้อมปุญญกาโมค่ะ แล้วก็ในส่วนของพี่ๆกองทุนหมู่บ้าน กองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะ กองทุนแล้วก็อาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสมและก็จิตอาสาทุกๆท่าน รวมถึงที่ปรึกษาชมรม TO BE NUMBER ONE ทุกๆท่านค่ะ
และนี่คือความสำเร็จความภาคภูมิใจของทุกคนที่มีส่วนผลักดัน สนับสนุนชมรม To Be Number One ชุมชนบ้านคลองครุนอก ให้เดินหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง เชื่อว่าเป้าหมายสูงสุดระดับยอดเพชรคงทำได้ไม่ยาก
To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวง To be number one, to be number one, to be number one, to be number one.